สวัสดีครับ พามา ซ่อมปลั๊กไฟนะครับ ก็เป็นปลั๊ก กาวคู่นะครับ ปลั๊กสามตานะครับที่เรียกกัน ง่ายๆนะครับ ก็ มีปัญหานะครับนี่ก็คือ เจอหมากัดนะครับ เอาไปเสียบพัดลมให้หมาแล้วหมาก็กัด นะครับ ก็ มีจำเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับจำเลย นะครับ ก็นอนสบายเฉิบนะครับ ก็นี่นะครับ รูมันมีช็อตนะครับสองรูนะครับเราก็ทำการถอดออกเลยนะครับ ถอดออกก็จะมีฝาครอบนะครับ และตัวนี้นะครับเราก็จะทำการถอดออกนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนออกทั้งคู่เลยนะครับ มีปัญหาทั้งคู่นะครับ นี่ก็จะเป็น วิธีการต่อสายนะครับ วิธีการต่อสายมาจาก ผู้จำหน่ายนะครับ อันนี้เราซื้อมานะครับ ก็ ถ้าท่านใดไม่เคยต่อหรือว่าไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็ถ่ายรูปเอาไว้นะครับ แล้วก็เวลาเราถอดเราเอาเข้านะครับ เราก็เอาเข้าตามรูปของเรานะครับ อันนี้จะเป็นแบบใช้ไขควงหมุนนะครับ แล้วก็ อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบเสียบ ไปเลยนะครับ อันนี้ต้องใช้ไขควงหมุนนะครับ รูปแบบการต่อวงจรก็ง่าย ๆนะครับ ต่อเข้าบวกเข้าลบนะครับ แอล เอ็น นะครับ อันนี้ไม่มีสายกราวนะครับ ไม่มีสายดินนะครับ สายดินเขาไม่ได้ต่อนะครับ เป็นสายสองเส้นนะครับ นะเป็นแค่สายไฟนะครับ กับ สายนิวตันนะครับ หรือว่าขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ สาย กราวนะครับ ไม่ได้ต่อถอดออกมาเลย นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราถอดเสร็จเราก็ทำการตัดสายทิ้งเลยนะครับ ตัวที่มันขาดนะครับ ตัวที่เจอหมากัดนะครับ ตัดให้มันสั้นไปเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ <laughs> ใช้คนในบ้านนี่ครับ ไปซื้อปลั๊กมานะครับ เราก็ทำการตัดรอนะครับ ถ้าใคร คนเดียวก็ต้องไป ซื้อมาเองนะครับเนี่ยสายไฟที่เราตัดออกนะครับ ตัดออกแบบนี้เลยนะครับ ตัวที่มันมีปัญหานะครับ ก็ตัดออกกันแบบยาวๆไปเลย นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยสายที่เราตัดนะครับ มันก็เอามาแทนนะครับ ก็เอามาเสียบเข้ามาใหม่ นะครับ แทนกับสายเก่าไปเลยนะครับ ปลั๊กก็ซื้อมานะครับ อันนี้ หกสิบ บาทนะครับ ก็แต่ละพื้นที่ราคาแตกต่างกันไปนะครับ ราคาไม่เหมือนกันอันนี้ หกสิบบาท ก็ซื้อมาเปลี่ยนทั้งสองเลยนะครับ แบบน่าจะเดียวกันเป๊ะนะครับนี่ นะครับเปรียบเทียบนะครับตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับอันนี้ตัวตัวเก่านะครับ ที่มันมีปัญหาถอดออกนะครับ ยี่ห้อนะครับแตกต่างกันนะครับยี่ห้อ ลักษณะรูปร่างคล้ายกันแต่ยี่ห้อแตกต่างกันนะครับ แล้วก็มาดู ในส่วนของมอกนะครับมีมอกกำกับด้วยนะครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามนะครับแต่ถ้าผ่านมาตรฐานมอกเราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับ ด้านข้างเหมือนกันนะครับเป็นตัวน็อตหมุนเหมือนกันนะครับตัวนี้ ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับ นะมีสองรู สาย L สองรูสาย N นะครับ เราก็นำมาประกอบเลยนะครับเนี่ยตามแบบเก่าเลยเป๊ะนะครับ นะครับใส่สายตามนี้เลยนะครับ ใส่ ก็แค่พ่วงกันไปนะครับจากหนึ่งไปสอง นะครับถ้ามีสามก็จากสองไปสามนะครับเชื่อมต่อให้มันตรงกันนะครับ L เข้า L N เข้า N นะครับมันก็ใช้งานได้หลังจากนั้นเราก็ ปิดฝาไว้คืนนะครับ นะใส่เข้าไปนะครับ มันจะลงล็อกของมันเองเลยนะครับนะ ของแบบนี้นะครับถ้าเราใส่ถูกนะครับ มันมันไม่ยากนะครับสามารถที่จะซ่อมแซมเองได้สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ สามารถที่จะแก้ไขนะครับเพื่อให้กลับมาใช้งาน แบบเดิมได้นะครับหมุนน็อตให้แน่น นะครับ นี่นะครับหน้าตานะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ